สวัสดีครับทุกคนและนี่คือรายการ 21 PODCAST ONTHISWEEK เย้นะครับ <laughs> เอาจริงๆนะ อันนี้มันก็ไม่ใช่รายการใหม่แต่อย่างใดนะครับ มันเป็นรายการเก่าที่ผมเนี่ยเคยทำไว้นานแล้วนะ แต่ไม่ได้ทำต่อไง และตอนนี้รู้สึกกลับมามี passion กับรูปแบบของพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นการลงเสียงอย่างเดียวนะ ไม่ได้มีภาพประกอบแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะ เป็นสายวิดีโออยากดูภาพประกอบเนี่ย อันนี้ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายพอดแคสต์อยากเอาไว้ฟังตอนนอน ฟังตอนทำงาน หรือว่าฟังตอนขับรถเนี่ยนะ อันเนี้ยคือทางของคุณแหละ นะครับนะ ก็จะเป็นรายการพอดแคสต์นะครับ ที่ผมจะเอาเรื่องราวนะครับนะในสัปดาห์นั้นๆ ของปีก่อนๆมาเล่าให้ฟังกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่มันน่าสนใจ นะครับผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากทำนะครับ อยากทำมากๆเลยจริงๆ แล้วก็ในตอนแรกตอนนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องของเจมี่ วาร์ดี้นะครับ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับนะกองหน้าระดับตำนานเลยนะ ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเกือบแล้วนะครับ เกือบมากๆแล้วจริงๆ ที่จะได้ย้ายมาอาร์เซนอลทีมของพวกเรา นะ เรื่องราวเนี่ยมันเป็นไปเป็นมายังไงเนี่ยติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับนะ มาโอเค มาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ เอาทีนี้เล่าให้ฟังถึงคอนเซปต์ก่อนกันแล้วกันนะครับ คอนเซปต์ของ On This Week เนี่ยคือผมเนี่ยจะเอาเรื่องราวในสัปดาห์นั้นๆของปีก่อนๆมาเล่าให้ฟังกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ โดยผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ย้อนไปไกลมากขนาดนั้นนะ ผมเนี่ยเริ่มดูบอลปี 2006-2007 ประมาณนั้นนะครับก็จะเอาเรื่องราวตั้งแต่หลังนั้นแหละเป็นต้นมากันแล้วกัน เพราะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมเนี่ยได้ผ่านมาร่วมกันกับทีมนะครับนะ มันพอมีความรู้ พอมีความทรงจำอยู่บ้าง ถ้าเอาเก่ากว่านั้นเนี่ยผมกลัวว่าข้อมูลผมจะไม่เป๊ะซะทีเดียวนะครับ อารมณ์มันก็ไม่ได้ด้วยนะ ก็เลยต้องแจ้งไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนะ พี่ๆรุ่นใหญ่เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ตอนนี้นะครับนะ มันเป็นเรื่องของเจมี่ วาร์ดี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเข้ากับช่วงเวลาพอดี เพราะว่าในฤดูกาลนี้ที่กำลังจะมาถึงนะครับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะกลับขึ้นมาพรีเมียร์ลีก แล้ววาร์ดี้เนี่ยก็ยังอยู่กับเลสเตอร์ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่า โอ้ เป็นตำนานจริงๆนะครับนะ เป็นตำนานของเลสเตอร์จริงๆ แต่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเกือบย้ายมาอาร์เซนอลแล้วนะ นะครับณตอนนั้นเนี่ยมันเกือบแบบเกือบแล้วจริงๆอ่ะทุกคนมันอีกแค่นิดเดียวนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนจะไปในทิศทางที่มันถูกต้องมากๆแล้วอ่ะนะครับ ทีนี้นะครับมาเราย้อนเวลากลับไปนะครับในฤดูกาลที่ 2016-17 นะครับฤดูกาลนั้นนะเป็นฤดูกาลถัดมาหลังจากที่เลสเตอร์เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมานะครับโอ้โหต้องบอกว่านะตอนนั้นเนี่ยถ้าใครจำบรรยากาศกันได้นะมันถือว่าเป็นเทพนิยายจริงๆนะครับมันเป็นเทพนิยายมากๆอ่ะพรีเมียร์ลีกมันเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงมากๆนะครับมีทีมใหญ่ๆอยู่เยอะอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีซิตี้สเปอร์นะครับมันยากมากๆครับแค่ เราเองจะไปคว้าแชมป์เนี่ยมันยังเป็นไปได้ยากเลยใช่ป่ะแล้วทีมที่แบบอย่างเลสเตอร์อะนะครับจะมาคว้าแชมป์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วแต่พวกเขาสามารถทำได้ พวกเขาทำได้ในรูปแบบที่ไร้ที่ติด้วยนะครับเลสเตอร์ทำได้เลสเตอร์สร้างนิยายได้และแน่นอนนะครับว่าในฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหองค์ประกอบของเลสเตอร์เนี่ยมันลงตัวมันดีไปหมดจริงๆนะครับนะนักเตะหลายคนเนี่ย top form มากๆนะครับไล่มาตั้งแต่โกเลยนะครับแคสเปอร์ชไมเคิลแดนนี่ซิมสันคริสเตียนฟุกเวสมอร์แกนนะครับกองกลางอย่างแดนนี่ทิงวอเตอร์นะครับนะเอ็งโกโลกองเต้นะครับตัวลุกนะโอ้โหมาร์คอัลไบรตันนะครับชินจิโอกาซากิริยาดมาเลสแล้วก็หน้าเป้าตัวเก่งอย่างเจมี่วาร์ดี้แน่นอนว่าด้วยผลงานแบบนี้นะครับที่พวกเขาคว้าแชมป์มาได้เนี่ยมันไม่แปลกเลยครับที่ปีถัดมาเนี่ย มันจะเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมใหญ่ๆหลายๆทีมนะครับแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยต้องอยากได้นักเตะเลสเตอร์เนี่ยไปร่วมทีมด้วยแน่นอนนะครับและพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทางฝั่งเลสเตอร์เองเนี่ยเขาก็รู้สถานะดีนะครับว่าเขาเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับอะไรนะครับมันจะมีข้อเสนอมากมายแน่นอนที่มันเข้ามาล่อตาล่อใจนะครับ แล้วก็มีจริงๆและมันก็มีจริงๆนะครับนะเพราะว่าปีถัดมาหลังจากที่เพิ่งคว้าแชมป์เลยเนี่ยนะครับก็เป็นเอ็นโกโลกองเต้นะครับถือว่าเป็นคนแรกเลยที่เลือกย้ายไปเชลซีนะครับเป็นนักเตะชุดแชมป์คนแรกที่ย้ายออกไปเลยก็คือกองเต้นะครับข้อเสนอของเชลซีนะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆที่ยากจะปฏิเสธนะครับและผมก็ไม่ได้แปลกใจที่ว่าทำไมเลสเตอร์จะตอบรับ ข้อเสนอนี้ของเชลซีนะครับแล้วกองเต้เองก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆนะครับนะเพราะว่าเขาเนี่ยหลังจากย้ายไปเชลซีเขาก็ยังโชว์ฟอร์มระดับโลกอ่ะอย่างต่อเนื่องนะครับคว้าแชมป์มากมายนะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีมากมายเป็นตำนานนักเตะอย่างถูกต้องเลยนะครับ ทีนี้ตัดมาที่คนอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยเลสเตอร์เองอะนะครับพื้นเพเองอะนะครับพวกเขาไม่อยากเสียนักเตะอยู่แล้วอะเขาอยากที่จะสานต่อความสำเร็จตรงเนี้ยไปให้ได้มันนานที่สุดให้ได้ไกลที่สุดนะครับเสียกองเต้ไปแล้วเนี่ยจะให้เสียคนอื่นไปอีกเนี่ยมันยากมากๆและพวกเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และต้องบอกว่าเจมี่วาร์ดี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นเป้าหมายใหญ่นะครับนะที่มีหลายทีมสนใจแล้วก็รวมถึงทีมเราอาร์เซนอลด้วยนะครับในฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับนะที่เลสเตอร์คว้าแชมป์เนี่ย ตัดมาที่ทีมเราอะทุกคนทีมเราก็ไม่ได้แย่นะเว้ยเราได้รองแชมป์นะครับเราได้รองแชมป์นะครับและฤดูกาลนั้นที่เลสเตอร์คว้าแชมป์เนี่ยเราชนะเขาเย้าเยือนเลยนะเกมแรกเนี่ยเราชนะไปเท่าไหร่ 5-2 ป่ะหรือ 5-3 นะครับจำผิดขออภัยเนาะที่ซานเชสยิงชุดสีทองอะนะครับแล้วก็เกมที่ 2 ก็เป็นเกมในความทรงจำเนาะที่แดนนี่เวลเบกนะครับมาหม่งทำประตูชัยท้ายเกมนะลูกเปิดจากโอซิลมาจากฝั่งขวาเวลเบกโฉบหม่งเข้ามาตุ้มท้ายเกมนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหรู้สึกแบบใกล้เคียงคำว่าแชมป์มากๆเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถไล่เลสเตอร์ได้ทันนั่นแหละ ด้วยตรงเนี้ยนะครับนะด้วยเหตุผลตรงนี้ที่เราเป็นรองแชมป์นะครับมันทำให้อาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยอยากที่จะพัฒนาทีมต่อไปอีก step หนึ่งแน่ๆนะครับตอนนั้นเนี่ยนะทีมเราเองอ่ะมีนักเตะดีๆหลายคนเยอะนะมีซานเชสนะครับมีโอซิลใช่ไหมมีอารอนแรมซี่นะครับมีโอลิเวียชิลูแล้วก็แดนนี่เวลเบกที่เป็นกองหน้า2คนนะครับเวลเบกเนี่ยเก่งไหมผมว่าเก่งนะเอาจริงๆเวลเบกเขาเป็นคนที่เก่งแล้วมีความสามารถมากๆคนหนึ่งเลยนะถ้าเขาแบบ ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เรื่อยๆนะครับนะผมว่าอันนั้นนะคือปัญหาจริงๆของเวลเบกนะครับและตอนที่เขาอยู่กับเรามันก็เป็นอย่างนั้น เขามักจะมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยๆนะครับทำให้ฟอร์มของเขาเนี่ยมันมักที่จะไม่ค่อยต่อเนื่องมากนักพอฟอร์มดีนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก็เจ็บอีกแหละนะทีนี้อีกคนนึงก็คือชิลูเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องหาคำอะไรชมชิลูกันเยอะแยะแล้วผมว่าชิลูพิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้วนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าด้วยสไตล์ของชิลูเองอ่ะเขาไม่ใช่กองหน้าสายแบบถล่มประตูขนาดนั้นเขาจะเป็นสายแบบ ทำให้เพื่อนเป็นตัวพักบอลเป็นตัวชิ่งเป็นตัวเล่นต่อซะมากกว่านะครับซึ่งมันก็มีประโยชน์ในอีกแง่หนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่าอาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยต้องการความแตกต่างให้กับทีมนะครับและเจมี่วาร์ดี้เนี่ยมันตอบโจทย์เหลือเกินวาร์ดี้เนี่ยมีความเป็น Fox in the box อย่างชัดเจนนะครับมีความเร็วนะครับมีสปีดต้นที่จัดจ้านมีสัญชาตญาณกองหน้าที่ดี นะครับนะเลี้ยงลายกองหลังโฉบไปยิงยิงใกล้ยิงไกลเนี่ยทำได้หมดจริงๆนะครับและมันก็ไม่ได้แปลกเลยที่ว่าทำไมวาร์ดี้เนี่ยครับจะต้องถึงถูกเป็นเป้าหมายของอาร์เซน เวนเกอร์ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ และย้อนกลับไปในยุคนั้นนะทุกคนปี 2016-17 อะนะครับ ช่วงเวลานั้นน่ะมันก็ยังไม่ได้มี Twitter ไม่ได้มี Facebook ที่มันเป็นที่นิยมขนาดนี้คือมีไหมเนี่ยมันมีแล้วนะครับแต่ว่าการรายงานข่าวต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้มีนักข่าวที่มันแตกตัวออกมาทำเยอะเหมือนทุกวันนี้ณตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากที่จะตามข่าวเนี่ยมันก็จะมีอยู่สื่อไม่กี่สื่อหรอกที่มันพอจะน่าเชื่อถือได้นะครับมันจะมีอะไรอะ Telegraph Independent ใช่ไหม BBC Sky Sport ประมาณนี้นะครับเป็นสื่อใหญ่ๆที่เราสามารถฟังได้และณเวลานั้นน่ะโอ้โหมันชัดเจนมากๆว่าทีมเราสนใจวาร์ดี้จริงๆเวนเกอร์สนใจจริงๆและการเจรจามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับ Sky Sport BBC รายงานตรงกันว่าเราเจรจากับวาร์ดี้แล้วทุกอย่างเนี่ยมันดูใกล้มากๆนะครับมันดูใกล้เคียงมากๆที่เรา จะได้วาร์ดี้มาร่วมทีมอ่ะผมเชื่อว่าณเวลานั้นน่ะแฟนอาร์เซนอลหลายๆคนน่ะนะครับผมด้วยนะโอ้โหวาดฝันกันแล้วนะครับจินตนาการภาพกันแล้วว่าถ้าเกิดวาร์ดี้มาอยู่อาร์เซนอลชุดนี้มันจะเป็นยังไงนะเรามีนักเตะจ่ายบอลเทพๆอย่างโอซิล มีนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงอย่างซานเชสแล้วถ้ามีวาร์ดี้มาร่วมทีมอีกคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะโอ้โหภาพมันสวยงามนะครับแล้วก็หอมหวานมากๆผมเชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนั้นนะ เราก็รอกันเราก็รอกันเว้ย BBC ก็รายงานเรื่อยๆอัปเดตนั่นนู่นนี่จนท้ายที่สุดแล้วอ่ะทุกอย่างมันดูใกล้มากๆแล้วทุกคนมันดูใกล้มากๆมันดูแบบจ่อแบบจ่อจริงๆว่าเราจะได้วาร์ดี้มาร่วมทีมแล้วจริงๆอ่ะนะครับนะแต่แล้วครับ พอวันเวลาผ่านไปมันก็ยังไม่ประกาศสักทีว่ามันยังไม่ official สักทีนะทำไมนะเราก็รอกันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันมีเรื่องช็อกเกิดขึ้นก็คือ มันไม่ใช่แค่วาร์ดี้ไม่ย้ายมาอาร์เซนอลทุกคนนะครับไม่ใช่แค่เขาไม่ย้ายมาแต่เขาต่อสัญญากับเลสเตอร์ออกไปอีกอะ ต่อออกไปอีกเลยอะ ก็คือแบบช็อกเลยแบบเอ้า ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาเสียงเน่อเลยนะครับเอ้าไหนบอกจะย้ายมาไงทำไมไม่ย้ายล่ะ <laughs> ตอนนั้นเนี่ยช็อกนะผมว่าหลายคนช็อกแล้วก็เสียดายมากๆนะครับผมก็ด้วย มากๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดมองจากวันนี้มองย้อนกลับไปอ่ะผมมองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆของวาร์ดี้แล้วอ่ะนะครับเพราะว่า เลสเตอร์รักวาร์ดี้มากๆนะครับและวาร์ดี้ก็รักเลสเตอร์มากๆที่วาร์ดี้มีทุกอย่างแบบในทุกวันนี้มีชื่อเสียงระดับนี้ติดทีมชาติอังกฤษแบบนี้เป็นที่รู้จักขนาดนี้ ก็เพราะเลสเตอร์ เขามีทุกวันนี้ก็เพราะเลสเตอร์มันจึงไม่แปลกเลยครับที่ว่าความสัมพันธ์ของเขากับเลสเตอร์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มัน พูดยากมากๆอ่ะนะครับมันยากมากๆจริงๆ และปัจจุบันนี้นะครับนะอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปในช่วงต้นนะครับว่าเนี่ยเลสเตอร์เพิ่งกลับขึ้นชั้นมาวาร์ดี้เขาก็ยังอยู่กับทีมอยู่เลยอ่ะณตอนนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเจมี่วาร์ดี้เป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรเลสเตอร์อย่างไม่มีข้อสงสัยเลยอ่ะนะครับวาร์ดี้มีความพร้อมทุกอย่างเหมาะสมด้วยซ้ำถ้าหากว่าจะมีรูปปั้นของเขาในอนาคตอ่ะวาร์ดี้คือตำนานของตำนานของเลสเตอร์จริงๆนะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วล่ะโอเคแหละแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้คว้าแชมป์ลีกกับเลสเตอร์อีกเลยก็ตามนะครับแต่เขาก็ยังมีแชมป์ FA ครับมีความทรงจำดีๆกันมากมายนะครับแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วจริงๆนะครับเพียงพอแล้วจริงๆเนาะแต่ทีเนี้ยนะครับนะต้องบอกว่าณช่วงเวลานั้นนะครับนะเราก็ทราบข่าวแค่นั้นแหละว่าแบบจะได้แต่มันก็ไม่ได้แล้วก็ต่อสัญญากับเลสเตอร์เราก็รู้กันแค่นั้นเราไม่มีใครรู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น แต่แล้วครับพอเวลามันผ่านมาจนถึงทุกวันเนี้ยปี 2024 แล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆบทสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีออกมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าทำไมเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยวาร์ดี้ถึงไม่ได้มาอยู่อาร์เซนอลนะครับมีบทสัมภาษณ์จากทั้งอาร์เซนเวนเกอร์เองนะครับมีบทสัมภาษณ์จากทั้งตัวของเจมี่วาร์ดี้เองนะครับแล้วก็ดิกลอนะครับนะอดีตทีมงานของอาร์เซนเวนเกอร์ในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเนาะ อย่างแรกนะครับอย่างแรกที่เราสามารถยืนยันได้ก็คือณตอนนั้นเนี่ยเรามีการพูดคุยกับวาร์ดี้แล้วจริงๆคุยกับเลสเตอร์แล้วจริงๆนะครับและทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามข่าวจริงๆก็คือทุกอย่างมันใกล้ที่จะจบมากๆแล้วอาร์เซนเวนเกอร์นะครับนะได้มีการไปคุยกับนักเตะด้วยตัวเอง คุยกับนักเตะด้วยตัวเองเลยนะครับมันไม่ใช่แบบอะไรหมูหมากาไก่เลยนะกับการที่เวนเกอร์ลงไปเองแบบนี้นะครับแปลว่าเวนเกอร์ต้องการมากจริงๆนะครับนะโดยดิกลอนะครับนะอดีต ทีมงานของเซเวนเกอร์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับเขาได้มีการออกมาเปิดเผยในช่วงหลังนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยดีลกับเลสเตอร์เนี่ยมันเสร็จสิ้นแล้ว ดีลกับนักเตะเองเนี่ยก็เสร็จสิ้นแล้วทุกอย่างมันจบแล้วทุกอย่างมันจบแล้วจริงๆนะครับนะแต่แล้วนะครับแต่แล้วระหว่างที่ผมเดินทางกลับ ผมก็ได้รับโทรศัพท์ จากเจมี่วาร์ดี้ บอกว่าเขาขอเวลาคิดอีกสักหน่อยนะครับขออีกสักคืนนึงให้เวลาเขาคิดอีกหน่อยว่าจะเอายังไงดีกับอนาคตของเขาในครั้งนี้ดิกลอก็โอเค ปล่อยให้คุณคิดไปแต่ดิกลอเขาก็บอกว่าณจุดนั้นเนี่ยผมก็รู้แหละว่ามันคงจะเป็นข่าวร้ายแน่ๆก็คือวาร์ดี้จะไม่มาอาร์เซนอลเพราะถ้าเกิดว่าเขามาเขาคงไม่ลังเลแบบนั้นซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ดิกลอคิดจริงๆนะครับทีเนี้ยในมุมของวาร์ดี้เองเนี่ยนะครับนะเรา อย่างที่ผมบอกไปอ่ะวาร์ดี้เขารักเลสเตอร์มากๆนะครับนะวาร์ดี้เนี่ยนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับนะกับซันสปอร์ตนะในช่วงเวลาที่มันผ่านมานานสักพักแล้วอ่ะพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วาร์ดี้เนี่ยเขาก็บอกว่าผมเนี่ยพูดเสมอนะครับนะถึงความเป็นพี่น้องกันที่เลสเตอร์ มันไม่น่าเชื่อมันน่าเหลือเชื่อมากๆเราทุกคนรักกันมากๆและมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากเลยนะครับมันค่อนข้างง่ายด้วยซ้ำนี่คือที่ที่ผมอยากจะอยู่เมื่อผมถามตัวเองเมื่อผมถามใจตัวเองถามสมองตัวเอง ทุกอย่างมันบอกไปในทิศทางเดียวกันว่าผมต้องการที่จะอยู่ที่นี่ต่อก็คือเลสเตอร์เนาะ ดังนั้นผมจึงเลือกที่จะเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ออกไป นะครับก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใจนะครับทีเนี้ยในมุมของอีกหนึ่งคนที่เป็น key หลักในช่วงเวลานั้นเลยก็คืออาร์เซนเวนเกอร์นะครับเวนเกอร์เนี่ยช้ากว่าเพื่อนหน่อยวาร์ดี้เองหรือว่าดิกลอเองเนี่ยนะครับเขาได้มีการออกมาคุยเรื่องนี้นานแล้วแต่ว่าเวนเกอร์เนี่ยนะครับเพิ่งได้มีการออกมาพูดเรื่องนี้ในปี 2021 หรือเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ เขาได้ไปสัมภาษณ์กับ Sky Sports นะ หลากหลายประเด็นเลยนะครับและนักข่าวก็ถามถึงเรื่องนี้ด้วยเรื่องของวาร์ดี้ในปีนั้นด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับเวนเกอร์เนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ว่าเจมี่วาร์ดี้นะครับเขาคือปรากฏการณ์นะครับเขาคือ phenomenal สำหรับผมนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่มีสมาธิอยู่ในเกมเสมอเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยู่ในเกมตลอดเวลาเขาเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมและผมเชื่อว่าเขาจะสามารถทำประตูได้เรื่อยๆแน่นอนแม้ว่าในบางครั้งในบางเกมเขาอาจจะพลาดโอกาสไปบ้างแต่แน่นอนว่าเขาจะยังคงอยู่ในเกมนั้นๆและเขาจะสามารถทำประตูได้ ผมเนี่ยเคยยื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวนมากให้กับเขาให้กับเลสเตอร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเลสเตอร์ก็เพิ่งคว้าแชมป์มาในปี 2016 อะเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ยมันก็ไม่อาจจูงใจวาร์ดี้ได้นะครับเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเจ้าของสโมสรซึ่งก็คือคุณวิชัยนะครับนะคุณวิชัยเนี่ยเพิ่งโชคร้ายนะครับประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทางเฮลิคอปเตอร์ไปอย่างที่เราทราบกันนะมันทำให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับวาร์ดี้ค่อนข้างที่จะมีความ มีหลากอารมณ์เยอะมากๆกับเลสเตอร์นะครับ และเขาก็เลือกที่จะตัดสินใจอยู่กับเลสเตอร์ต่อนะครับนะข้อสัญญาที่เรายื่นไปนะครับนะจำนวนเวลาสัญญาจำนวนเงินค่าเหนื่อยต่างๆ มันพอๆกับทางเลสเตอร์ที่ยื่นให้เลยนะครับ ซึ่งวาร์ดี้ก็เลือกที่จะอยู่กับเลสเตอร์ต่อไปนะครับนะอย่างที่ผมบอกครับทุกคนว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใดนะครับณวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดวาร์ดี้ย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีแน่ๆโอเคนะครับโอเคเลยว่าวาร์ดี้ตอนนั้นน่ะ อาจจะอายุ 30 ปีแล้วนะครับซึ่ง 30 ก็ถือว่าเยอะนะแต่วาร์ดี้เนี่ย เขาเพิ่งจะ peak อ่ะเขาเพิ่งจะขึ้นมาแบบ peak จัดๆอ่ะเป็นคนที่เข้าสู่ช่วง peak ช้านะครับและอย่างที่เราเห็นกันอะว่าเขาก็เล่นอยู่ในระดับสูงไปอีกหลายปีมากๆเลยอะนะครับเรื่องของอายุเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแน่นอนถ้าเขาย้ายมาทีมเราเนี่ยมันจะดีอย่างแน่นอนนะครับแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับนะเราก็ เสียดายไหมเสียดายอยู่แล้วนะครับนะทุกคนเสียดายอยู่แล้วแต่ไม่เสียใจครับไม่เสียใจอะไรเลยนะครับทีมเราเองก็มีเส้นทางของเราที่มันเกิดขึ้นนะครับวาร์ดี้เองก็สร้างตำนานต่อไปกับเลสเตอร์เลสเตอร์เองก็มีนักเตะที่เป็นโคตรตำนานอย่างวาร์ดี้อยู่ต่อไปทุกอย่างมันถูกต้องมากๆแล้วครับ การตัดสินใจครั้งนี้แม้ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจเราแต่มันถูกต้องที่สุดแล้วกับวาร์ดี้ในช่วงเวลานั้นเราอาจจะไม่มีใครทราบหรอกว่าที่การที่เขาคิดแบบเนี้ยที่เขาเลือกแบบเนี้ยมันจะถูกหรือมันจะผิดไม่มีใครทราบครับ แต่เมื่อเวลามันผ่านมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันคือคำตอบครับและทุกวันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าการที่เลสเตอร์นะครับนะอยู่กับวาร์ดี้การที่วาร์ดี้อยู่กับเลสเตอร์ต่อเนี่ยมันคือทางเลือกที่ถูกต้องที่สุด ที่สุดจริงๆนะครับไม่มีอะไรถูกต้องไปมากกว่านี้แล้ว วาร์ดี้คือไอคอนของเลสเตอร์จริงๆนะครับนะ โอเค อย่างที่บอกไปทุกคนนะครับ เสียดายไหมผมว่าทุกคนก็เสียดายอยู่แล้วอ่ะผมเองก็เสียดายนะครับแต่ว่า เราก็ เดินหน้ากันต่อไป move on กันต่อไปอย่างที่เวนเกอร์ทำมาในช่วงเวลานั้นแหละนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับกับรายการ 21 PODCAST ของเรา ONTHISWEEK นะครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้มันเพิ่งเป็นตอนแรกนะมันอาจจะมีผิดถูกยังไงไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าข้อมูลต่างๆมันก็นานมาแล้วแต่ผมเองก็รีเสิร์ชข้อมูลมาประมาณหนึ่งแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่เตรียมตัวเลยนะก็เตรียมตัวมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าหากว่ามันเกิดตกหล่นตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่ ทุกคนนะครับนะสามารถแบบนึกออกแล้วผมไม่ได้พูดเนี่ยแนะนำคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้นะเอามาแชร์กันนะครับเอามาแชร์กันว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับและช่วงเวลานั้นๆเนี่ยพี่ๆทุกคนรู้สึกยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับแลกเปลี่ยนกันเนาะ นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะกับรายการ 21 PODCAST ONTHISWEEK นะครับในตอนหน้าใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมเกริ่นคร่าวๆเลยเกี่ยวกับนักเตะคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับวาร์ดี้เนี่ยเราไม่ได้ตัวใช่ไหมแต่คนนี้เราได้ตัวและเขาเป็นที่รักของแฟนปืนทุกคน เขามีเกมที่เป็นที่จดจำมากๆอยู่2เกม และผมเชื่อว่า ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขากลับมาที่ทีมเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องยินดีต้อนรับเขาแน่นอน นั่นก็คืออังเดรอาชาวิน อาชาวินยังไงอาชาวินจะเป็นอะไรติดตามกันได้ในตอนหน้านะครับนะ <laughs> โอเควันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปแล้วครับ